ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ ทางได้ส่งไฟล์ตัวของ PowerPoint ไปได้ไปให้แล้วนะคะ จะให้ทางสสวแชร์เองหรือว่าทางววจะแชร์ค่ะ
ทางสสวแชร์ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
แต่เดี๋ยวเราแปะลิงก์นะคะ แปะลิงก์ให้ผู้ประกอบการไว้แล้วนะคะ เผื่อท่านใดอาจจะฟังไม่ทันมาเปิดดูสไลด์ แล้วก็เนื้อหาสไลด์ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ รวมถึงเอกสารต่างๆนะคะ ได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ล่าสุดนะคะ
สักครู่นะคะ ไม่ทราบเห็นหน้าจอไหมคะ เอ่อ ไม่ทราบเห็นหน้าจอไหมคะ
อ่ายังยังไม่เห็นนะคะ
เอ๊ะแชร์ขึ้นไปแล้วค่ะสงสัยเดี๋ยวขอกด stop share อีก
มาแล้วค่ะท่านผอค่ะ
อ้าว
<laughs> น่าจะช้านิดนึงค่ะ
เอ่อเห็นไหมคะ ขึ้นไหมเอ่ย
ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเผอิญตัวนี้เป็น พี ดี เอฟ นะคะอย่างนั้นขออนุญาตค่ะทางววแล้วก็ทางผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มเครื่องสำอางแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะคือจริงๆค่ะโปรแกรมตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ทางสสวเนี่ยค่ะได้ ทำไมมัน ยังยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เห็นแล้วอะค่ะท่านผอคะ
เดี๋ยวนะ ต้อง แชร์ใหม่อีกรอบ โอเค โอเค เห็นแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าจะเห็นแล้ว
ค่ะ
โอเค อย่างนั้นขออนุญาต คือจริงๆค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ ถ้าถ้าจะพูดง่ายๆก็จริงๆคล้ายๆกับโปรแกรมคนละครึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของบริการภาครัฐที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยเป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็โปรแกรมนี้ก็จริงๆสสวช่วยตั้งแต่ ห้าสิบ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วงเงินเนี่ยค่ะอยู่ที่ ห้าหมื่น จนถึง สองแสน บาท คือตามแล้วแต่ไซส์นะคะของผู้ประกอบการคือแล้วแต่เขาเรียกขนาดธุรกิจนะคะ สำหรับกิจการที่จะเข้าสู่โปรแกรมนี้ได้นะคะ ก็จะมี ตัวที่เป็นไมโครนะคะ ก็คือรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านนะคะ แล้วก็ตัวถ้าเป็น small นะคะ ภาคผลิตจะอยู่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านนะคะ ภาคบริการค้าบริการอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ไซส์ M นะคะ ภาคผลิตอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านนะคะ ภาคค้าบริการอยู่ที่ สามร้อย ล้านนะคะ ถามว่าตัวนี้แบ่งยังไง พูดง่ายๆค่ะว่าถ้าท่านเป็นไมโครกับ S เนี่ยค่ะ เราจะอุดหนุนเท่ากันคือ ท่านจ่ายอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สสว อุดหนุนอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็นไมโครเนี่ยเราจะมีวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์ S เนี่ยวงเงินจะไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วส่วนในไซส์ M เนี่ยค่ะ เราถือว่าเขาเติบโตแล้ว ทางสสว ก็เลยช่วยเราเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนละครึ่ง แต่ว่าวงเงินไม่เกิน สองแสน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไมโคร ไซส์ S หรือว่าไซส์ M นะคะ สสว เนี่ยก็จะให้วงเงินกับผู้ประกอบการเนี่ยค่ะ อยู่ที่ ห้าแสน บาทในการที่จะใช้บริการ ต่างๆของภาครัฐนะคะ แต่ต้องนำเรียนค่ะว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะ สัดส่วนหรือว่าการให้เงินอุดหนุนอาจจะไม่เหมือน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนต่อต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ตามความเหมาะสมว่า ทางผู้ประกอบการเนี่ย บางทีเนื่องจากว่าโปรแกรมนี้ต้องเรียกว่าเราเพิ่งเริ่มมาเมื่อสักปีที่แล้วมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ตอบสนองกับผู้ประกอบการมากขึ้นนะคะ คราวนี้บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะโปรแกรมโปรแกรมนี้จะทำยังไงท่านเอ่อแต่ก่อนเวลาเข้าโครงการภาครัฐค่ะท่านอาจจะต้องอบรมก่อนแล้วตัวนี้อาจจะอยู่ปลายทางที่ท่านจะได้แต่ตัวนี้ท่านสามารถเลือกเองบริหารเองว่าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับท่านนะคะ สำหรับในการอุดหนุนเนี่ยค่ะถ้าคิดง่ายสมมุติว่าท่านเนี่ยจะไปตรวจวิเคราะห์ อ่าแล้วก็ขอรับมาตรฐานอย.สมมุติในแพ็กเกจเนี่ย full package ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นสองพัน ถ้าท่านทำเอง ในอดีตอย่างเงี้ยบางเรื่องท่านต้องทำเองท่านก็ต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หกหมื่นสองพัน แต่ถ้าเป็นโปรแกรมนี้มาช่วย อ่าตัวท่านเองเนี่ยจะจ่ายแค่ หมื่นสองพัน สสวก็จะจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย นะคะก็พูดง่ายๆว่าไม่เกินวงเงิน ห้า ห้าหมื่น บาทถ้าเป็นไมโครแต่ถ้าเป็น S ท่านก็ยังยังใช้ได้อีกนะคะ ถามว่าถ้าวงเงินไม่เต็ม เราให้ท่านใช้ได้สองสิทธิ์ค่ะแต่ต้องไม่เกินวงเงิน ห้าหมื่น บาทนะคะถ้าเป็นไมโคร นะคะ ส่วนบริการที่เราให้การสนับสนุนเนี่ยประกอบไปด้วยห้าบริการหลักใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ productivity เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของตัวคุณภาพมาตรฐานแล้วก็มี ช่องทางการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะถามว่าถ้าเป็นในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจนะคะส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเราจะให้เฉพาะการอบรมที่เป็น in-house training หรือการอบรมที่ท่านจะต้องจำเป็นตามกฎหมายบังคับหรือจำเป็นต่อการที่ต้องขอมาตรฐานนะคะอันเนี้ยทางสสวก็จะอุดหนุนเพราะเป็นว่าเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยจะต้องใช้เงินเพื่อเพื่อที่จะลงทุนในด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้อย่างที่บอกค่ะเราทำเป็นปีที่สองหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะคะเวลาที่เราเข้าเนี่ยก็จะเข้าที่ บี ดี เอส ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ คราวนี้เวลาเข้าไปค่ะท่านก็จะเห็นหน้าจอมันจะเป็นกล่องที่ให้ท่านสามารถเลือกบริการได้นะคะก็จะเห็นได้ว่าจะมีกล่องนึงเป็นมาตรฐานจำสีก็ได้ค่ะถ้าเป็นสีฟ้านี่เป็นเรื่องมาตรฐานสีชมพูก็เป็นเรื่องของ ตลาดในประเทศตลาดต่างประเทศนะคะส่วนสีน้ำตาลเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของเพิ่มผลิตภาพนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อ บริหารจัดการจะอยู่ในกล่องเดียวกันสุดท้ายเนี่ยกล่องสิทธิประโยชน์เนี่ยเราจะเขียนว่าเป็นกล่องฟรีคือเป็นกล่องที่ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องใช้ เงินในการที่จะต้องลงทุนในด้านพวกนี้บางทีสสวอาจจะมีตัว ตลาดนะคะที่เป็นทั้งออนไลน์แล้วก็เป็นทั้งออฟไลน์นะคะให้ภายใต้โครงการอื่นๆของสสวหรือว่ากิจกรรมอื่นๆหรืออาจจะมีบางหน่วยเนี่ยค่ะที่เขามีเรื่องอบรมก็อาจจะมาขึ้นอยู่ไว้ตรงนี้ค่ะว่ามีอบรมฟรีเพื่อผู้ประกอบการจะได้ไปพัฒนาองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบธุรกิจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่จะท่านก็คลิกเข้าไปแล้วจะดูได้ง่ายในนั้นเนี่ยค่ะถ้าสมมุติตัวมาตรฐานเนี่ย จะมี service เนี่ยจาก สามสิบเอ็ด หน่วยงานนะคะแล้วก็มีอยู่ถึงร้อยปัจจุบันนี้จริงๆอยู่ประมาณสักสองร้อยบริการแล้วค่ะไม่ว่าผู้บริการเนี่ยจะเป็นวว สถาบันอาหารสิ่งทอ ไปจนถึง ไอ เอส โอ นะคะคือจริงๆเนี่ยมีทุกแบบแล้วก็ในอนาคตเนี่ยค่ะสมมุติว่ามีใครจำเป็นต้องขอฮาราวเนี่ยค่ะก็มีส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะทำกับ สถาบันฮาราวของจุฬานะคะก็จะครบทุก process อีกเหมือนกันนะคะคือเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนค่ะตอนนี้มันเป็น ช่วงที่เราเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เป็นปีที่สองที่เราพัฒนาขึ้นมาถ้ารวมบริการต่างๆนะคะมันก็จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่า กว่าที่ทางสสวจะคุยกับหน่วยงานต่างๆที่ให้ service อยู่แล้วเพื่อมาขึ้นเป็นแพ็กเกจเพื่อให้ท่านได้เลือกได้ง่ายขึ้นนะคะก็ต้องอาศัยเวลาเช่นกันนะคะ เพราะ รวมถึงจริงๆแล้วค่ะถ้าสมมุติว่าท่านอยู่ในพื้นที่ต่าง ภูมิภาคต่างๆเนี่ยค่ะจริงๆ ไม่ต้องรอที่ส่วนกลางเพราะว่ามหาลัยต่างๆเนี่ยค่ะที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยบางบางพื้นที่เนี่ยเขาก็มีให้บริการ ด้านต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าบางท่านอาจจะต้องอยากจะขอใบอนุญาตต่อใบอนุญาตก็ได้รวมถึงบางทีถ้าเกิดว่า ท่านยังไม่อยากไปจ้าง โอ อี เอ็ม เพื่อผลิตท่านอาจจะไปใช้โรงงานต้นแบบก็คือ Proto Plant เนี่ยค่ะจริงๆมันจะมีอยู่ตาม มหาลัยต่างๆอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้ท่านก็สามารถไปใช้บริการได้เช่นทดลองผลิตอยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ชิ้นเขาก็จะโค้ดราคามาให้ท่านนะคะ อ่ะท่านก็จ่ายบางส่วนสสวเข้าไปอุดหนุนบางส่วนตามที่ได้แจ้งแล้วเบื้องต้นนะคะ อันนี้ก็เผอิญเป็นใบ ตัวที่เป็นเขาขึ้นไว้หน้าเว็บไซต์ค่ะว่าเวลาถ้าท่านเห็นบริการเนี่ยจะเป็นจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะขึ้นเลยว่าบริการขออนุญาตอย.จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเขาก็จะมีเรื่องขออนุญาต ที่ผลิตอาหาร ผลิตภัณฑ์อาหารรวมถึงจริงๆแล้วค่ะถ้าเป็นเรื่องของค่า consult ที่จะออกแบบลายผลิตเนี่ยค่ะสสวก็เข้าไปอุดหนุนเพียงแต่สิ่งที่สสวไม่อุดหนุนคือสิ่งที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ตัวโรงงานอย่างเงี้ยสสวไม่ได้สนับสนุนแต่มันก็มีหน่วยงานอื่นๆที่อาจจะให้ในส่วนพวกนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวสสวจะไปรวบรวมตรงนี้มาให้ต่อไปในอนาคตนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของขนส่งก็จะมีกรมขนส่งทางบกเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นรถที่ขนส่งเรื่องของโลจิสติกเนี่ยค่ะเขาจำเป็นต้องได้ Q-Mark โฟร์ คิว Chain ที่เป็นเรื่องของ รถรถตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้สสวก็เข้าไปช่วยอีกเช่นกันนะคะที่จะ ให้ ผู้ให้บริการในเรื่องของ service เนี่ยได้ได้ใช้บริการในส่วนนี้นะคะ
ท่านผอคะขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เรื่องของ
สไลด์น่าจะหายไปจากหน้าจอแล้วอะค่ะ
ค่ะ เอาจริงเหรอคะ
รบกวนแชร์อีกรอบได้ไหมคะ
เอ๊ะได้ เออจริงๆมีสไลด์ที่ววหรือทางววจะแชร์ดีคะน้องเขาส่งไปให้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่า
จะดีกว่าไหมคะ
แต่งั้นเดี๋ยวทางเราแชร์ให้นะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ ต้องขอโทษที น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสามนะคะที่นั่น ได้ค่ะ อีไปถึงหน้าน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องการตลาดนะคะหรือเมื่อเมื่อกี้หน้าจอหลุดไปช่วงไหนอะคะเดี๋ยว อธิบายย้อนหลัง
หน้าจอหน้าจอนี้ค่ะ
ค่ะโอเค
การตลาดใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องของการพัฒนาช่องทางการตลาดทั้งในในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะอันนี้เราก็มีให้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีหน่วยงานที่ขึ้นอยู่ประมาณสักสี่รายนะคะก็สิบเอ็ดบริการแต่ว่าต้องนำเรียนค่ะว่าถ้าเป็นเรื่องของตลาดเนี่ยค่ะ แต่ในแต่ละหน่วยงานเขาจะมีลงเป็นช่วงๆเนื่องจากว่าการตลาดเนี่ยพองาน สมมุติว่าเขารับเต็มหรือว่า มีงานแสดงสินค้าเสร็จสิ้นแล้วโปรแกรมมันจะถูกออกไปอะค่ะแล้วก็มีโปรแกรมใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยจะดูเหมือนมีไม่เยอะแต่จริงๆมันมีการหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะของแต่ละหน่วยเขาก็จะมี นำเข้าแล้วก็เอาออกไปนำเข้าแล้วก็ออกไปอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาตัวช่องทางการตลาดนะคะขออนุญาตหน้าถัดไปได้เลยค่ะ นะคะอันนี้ก็ ตัวพัฒนาตลาดอ๋อเมื่อกี้เป็นตลาดในประเทศอันนี้เป็นตลาดต่างประเทศค่ะในตลาดต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็มีสิ่งทอที่เขาขึ้นมาประมาณห้าบริการแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมี ของสถาบันอาหารนะคะที่จะเป็น ฟู้ดไทเปถ้าดิฉันจำไม่ผิดอันนี้อยู่ในขั้นตอนเดี๋ยวพออนุมัติเสร็จเขาก็จะมาขึ้นในอันนี้แล้วก็จะมีตัว เอ่อเวียดนามค่ะที่จะมาขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็น trade fair ในต่างประเทศถามว่าตัวต่างประเทศเนี่ยทางสสวอุดหนุนในเรื่องอะไรอุดหนุนเฉพาะตัวบูธนะคะไม่รวมการเดินทางของท่านเพราะโดยปกติเวลาไป trade ต่างประเทศเนี่ยค่าบูธจะค่อนข้างราคาสูงเพราะฉะนั้นสสวจะเข้าไปช่วย อุดหนุนตรงนั้นนะคะขออนุญาตหน้าถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาขึ้นให้บริการตัวที่เป็นงาน ในต่างประเทศนะคะก็จะจะเห็นได้ว่าอย่างตัวนี้เป็น Food and Hospitality Thailand นะคะอันนี้สภาเป็นเจ้าของนะคะก็จะมีค่าใช้จ่าย ให้เห็นว่าเท่าไหร่นะคะถามว่าตรงนี้เวลาท่านอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคือเนื่องจากว่าในหน้าของตัว บี ดี เอส เนี่ยค่ะพอท่านเข้าไปในฐานะผู้ประกอบการนะคะมันจะมีช่องให้ท่านได้ได้แชทคุยกับหน่วยที่ให้บริการที่ท่านสนใจจริงๆถ้ารูปแบบเนี่ยค่ะถ้าผู้ประกอบการท่านใดเนี่ยเคยค้าขายอยู่บน Lazada มันจะมี chat box อยู่ข้างๆที่ไปที่ร้านค้าแล้วไม่ได้มีใครเห็นก็จะมีท่านกับตัวผู้ให้บริการเท่านั้นที่จะเห็นนะคะแล้วก็มีทางสสวซึ่งซึ่งเป็นแอดมินเจ้าของเพจตัวนี้ก็จะเห็นหลังบ้านนะคะถ้าเกิดติดปัญหาอะไรเนี่ยสสวก็จะได้เข้าไปช่วยนะคะงั้นขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นตัว พัฒนาเพิ่มผลิตภาพแล้วก็ประสิทธิภาพนะคะพอดีตัวนี้อยู่ในเอ่อเราเพิ่งได้อนุ อนุมัติในหมวดพวกนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกำลังรอหน่วยต่างๆยื่นบริการเข้ามาในหมวดนี้นะคะ ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เป็นสองหมวดใหม่ที่เราเพิ่งเปิดให้บริการนะคะ ขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้บริการอยู่บน บี ดี เอส นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการต่อใบอนุญาตนะคะ อันนี้ไปไปเร็วๆได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นงานฟรีที่เดี๋ยวเราจะมีงานเขาเรียกงานแฟร์นะคะ อยู่ที่ภาคใต้ยะลานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดเราจะมีที่ศูนย์ราชการนะคะ อันนี้เราก็รับจำนวนไม่เยอะมากนะคะ ขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ ค่ะถามว่าเวลาผู้ประกอบการอยากใช้บริการจะทำยังไง เมื่อท่านเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่า บี ดี เอส ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วนะคะ พอเข้าไปถึงเนี่ยขั้นตอนแรกท่านต้องยืนยันตัวตนท่านก่อน เพื่อให้ได้ โอ ที พี นะคะ ได้ user password เขาจะมีส่ง โอ ที พี ไปที่ตัวมือถือของท่าน ท่านยืนยันตัวตนเสร็จ ตรงนี้ค่ะใช้เวลาไม่นาน ประมาณสักไม่เกิน สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ท่านก็จะได้ตัว user กับ password ไปนะคะ พอหลังจากนั้นค่ะท่านก็ต้องลงทะเบียนในโครงการ แต่ต้องขออนุญาตเรียนว่าเนื่องจากโปรแกรมตัวนี้ค่ะ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำอะค่ะ เผอิญท่านจำเป็นต้องไปเข้าสู่ One ไอ ดี ก่อน One เอส เอ็ม อี One ไอ ดี นะคะ ตัว เอส เอ็ม อี One ไอ ดี เอ้ย One ไอ ดี One ไอ ดี นี่คืออะไร คือจริงๆแล้วค่ะ มันจะเหมือนบัตรประชาชนของผู้ประกอบธุรกิจ พูดง่ายๆก็คือ One ไอ ดี นะคะ ไอ ดี สิบสาม หลักที่ท่านสำหรับ อ่า ไม่ว่าจะใช้ติดต่อหน่วยราชการต่างๆ ก็จะเป็นด้วยเลข สิบสาม หลักนี้นะคะ คราวนี้ตัวนี้เมื่อท่านสมัครแล้วเนี่ย ท่านจะได้เป็นใบใบรับรองว่าท่านเป็น เอส เอ็ม อี ถามว่า เอ๊ะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง ไม่ว่าอีกหน่อยท่านจะไปติดต่อภาครัฐ หรือสสวมีสิทธิประโยชน์ให้ท่านในการทำการค้าการขายกับ Modern Trade ต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่สสวกำลังหาสิทธิประโยชน์มาให้กับตัวผู้ประกอบการ รวมถึงการรวบรวมโครงการต่างๆ ลิงก์ของหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่ท่านจะได้ไปใช้บริการ เพราะมันเป็นการเข้าใช้บริการภาครัฐผ่าน One ไอ ดี นะคะ พอหลังจากนั้นท่านลง One ไอ ดี ปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่ท่านจะกรอก มีชื่อกิจการอะไรเงี้ยค่ะ ข้อมูลบางส่วนมันจะไหลเข้ามาสู่ระบบ บี ดี เอส แต่เมื่อท่านเข้าสู่ระบบ บี ดี เอส ปุ๊บเนี่ยค่ะ มันยังมีความจำเป็นที่บางอย่างเนี่ยค่ะ ท่านยังจะต้องส่งข้อมูลให้สสวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือรับรองนะคะ ตัวภงดที่ท่านใช้สำหรับเสียภาษี แต่สสวไม่ดูนะคะว่าท่านเสียหรือไม่เสีย แต่ต้องขอนำเรียนว่าท่านต้องอยู่บนระบบฐานภาษีสำหรับโปรแกรมนี้ เพราะเนื่องจากว่าในโปรแกรมนี้ค่ะ รัฐเนี่ยค่ะได้ทุ่มเงิน อย่างมากในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการสำหรับโปรแกรมนี้ค่ะรัฐทุ่มเงินทั้งหมดประมาณสี่ร้อยล้านนะคะสำหรับช่วยผู้ประกอบการในการยกระดับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานไปจนถึงขั้นสามารถไปค้าขายได้ในต่างประเทศนะคะก็ท่านอาจจะต้องวางแผนว่าปีนี้ท่านจะทำอะไรปีหน้าท่านทำอะไรถามว่าบางคนจะถามเหมือนกันค่ะเวลาที่เราลงพื้นที่เขาก็จะมีถามว่า โครงการนี้จะมีนานไหมคือเรามีไปเรื่อยๆค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ท่านเนี่ย ใช้วงเงินครบแล้ววงเงินเครดิตที่สสวให้อยู่ที่ ห้าแสน บาทเนี่ยท่านก็ต้องออกจากโปรแกรมนี้ไปเพื่อให้เพื่อนๆท่านได้เข้ามาใช้โปรแกรมนี้ต่อนะคะถามว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะใช้โปรแกรมนี้ได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่ว่าวิสาหกิจชุมชนต้องมีเลขสิบสามหลักนะคะอ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่เลขของตัว หัวหน้าหัวหน้ากลุ่มแต่ต้องเป็นเลขของตัววิสาหกิจชุมชนเลยซึ่ง ถามว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยตอนนี้ยังได้รับการเวฟเรื่องของการเสียภาษีจากกรมสรรพากรไปอีกสามปี แล้วท่านจะเอาอะไรมาแสดงให้เราเห็นท่านต้องมี เราจะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกรายรับรายจ่ายแล้วท่านก็เอาไปให้เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอลงนามมารับรองว่าของท่านเนี่ยยังมีการผลิตอยู่และมีรายรายรับรายจ่ายจริงนะคะก็เข้าใช้โปรแกรมนี้ได้นะคะพอหลังจากนั้นละท่านยื่นเอกสารครบทุกอย่างเนี่ยค่ะทางสสวเนี่ยจะมาตรวจสอบค่ะว่าไซส์ของท่านเนี่ยเป็นไซส์อะไรเพื่อที่จะกันวงเงินในแต่ละปีให้ท่านได้ใช้เช่นสมมุติพอเราดูแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า ท่านอาจจะอยู่ในเวลามีนะคะบางคนยื่นมาเนี่ยบอกว่า เออมั่นใจว่าตัวเองอยู่ไซส์ S แต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ย เราตรวจสอบหลังบ้านอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราจะตรวจสอบกับฐานของตัวราชการด้วยกันนะคะแต่เราจะไม่ส่งข้อมูลของเราออกไปให้ใครค่ะแต่เราตรวจสอบจากฐานนั้นได้เราก็จะรู้ว่าเออรายได้ รายได้ท่านเนี่ย มันไม่ใช่ไซส์ S นะของท่านไปอยู่ไซส์ M เราก็จะกำหนดวงเงินให้เป็นไซส์ M นะคะหรือบางทีท่านบอกว่า เอ่อท่านแจ้งรายได้มาแต่ปรากฏว่าพอเราตรวจสอบแล้วของท่านมันอยู่อีกไซส์หนึ่งเราก็จะขยับให้อีกไซส์หนึ่งตามฐานที่เรามีจริงๆนะคะ คราวนี้พอหลังจากท่านอ่ะได้รับการแบ่งไซส์จากเราแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยจะดูแล้วว่าจริงๆอ่ะท่านท่านสามารถดูได้ก่อนนะคะก่อนที่จะสมัครก็ได้ว่าเอ้ยท่านสนใจบริการอะไรแล้วท่านค่อยสมัครก็ได้หรือจะสมัครก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้พอหลังจากนั้นเมื่อท่าน เลือกบริการได้แล้วคุยกับหน่วยที่ให้บริการเรียบร้อยแล้วค่ะเขาทำใบเสนอราคามาให้ท่านแล้ว ท่านก็ อัปโหลดเอกสารพวกนี้ส่งมาที่สสวค่ะสสวก็จะตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ทำสัญญากับตัวท่าน เพื่อให้ท่านพอสัญญาลงนามปุ๊บท่านก็ไปใช้บริการเลยนะคะและหลังจากนั้นเมื่อท่านใช้บริการเสร็จในช่วงที่จะเป็นไม่ว่าจะพัฒนาหรือตลาดท่านก็เขียนสรุปสั้นๆมันเราจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะเพื่อเอาตัวนี้ค่ะมาใช้สำหรับเบิกเงินพร้อมด้วยใบเสร็จจากหน่วยงานที่ท่านน่ะไปใช้บริการเนื่องจากโปรแกรมนี้ค่ะเป็นโปรแกรม reimburse เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการจะต้อง อ่าจ่ายเงินให้หน่วยผู้ให้บริการเก่าแล้วก็มาเคลมเงินจากสสวนะคะโดยในการเคลมเงินเนี่ยสสวตามของกฎหมายเนี่ยค่ะยังไงเนี่ยตัวส่วนที่สสวอุดหนุนไปให้ท่านเนี่ยท่านต้องรับรู้เป็นรายได้เพราะฉะนั้นสสวเนี่ยตามกฎหมายจะหักภาษีณที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะจากยอดที่ท่านได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการสิ้นสุดโปรแกรมตัวที่เป็นของ พี ดี เอส นะคะ ขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ ค่ะถามว่า อะไรบ้างที่ท่านจะต้องนำส่งให้กับสสวคุณสมบัติอะไรบ้างถ้าเป็นนิติบุคคลนะคะมีหนังสือรับรองบริษัท มีสำเนาบัตรประชาชนผู้มีอำนาจลงนามนะคะกรณีมอบอำนาจก็คือท่านก็ต้องมอบอำนาจก็กรอกเอกสารครบถ้วน การยื่นภาษีภงดห้าสิบปีล่าสุด อีเมลที่ใช้ในการทำธุรกิจในในตัวที่จะไว้โต้ตอบนะคะแล้วก็ตัวหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้อันนี้ก็จะใช้สำหรับรับรหัส โอ ที พี พอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีเตือนไปที่ทางระบบทางอีเมลแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส แต่เราจะไม่ให้กดลิงก์ใดๆนะคะแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส เฉยๆนะคะ สำหรับถ้าเป็นกรณีบุคคลธรรมดาหรือวิสาหกิจชุมชนท่านก็ต้องมี ใบของวิสาหกิจชุมชนถ้าเป็นบุคคลธรรมดาท่านก็ต้องมีใบทะเบียนพาณิชย์ใบทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะการยื่นภาษีภงดเก้าสิบปีล่าสุดนะคะแล้วก็อีเมลที่ใช้ในการ ติดต่อระหว่างกันแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ค่ะก็ โดยทุกอย่างนะคะมันจะอัปโหลดอยู่บนระบบทั้งหมดเลยนะคะ ขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวส่วนของโครงการของววนะที่ขึ้นทะเบียนมาแล้วนะคะววก็จะเขียนให้ท่านเข้าใจง่ายว่าอ่าอย.ไม่ยากอย่างที่คิดก็จะบอกว่าทำยังไงตรวจอะไรนะคะท่านก็จะเห็นด้าน ขวามือด้านบนมันจะมีกล่องอยู่ที่ให้ท่านได้ติดติดต่อกับทางววเพื่อขอใบเสนอราคาววจะทำแรงกิ้งมาให้คืออย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากว่าแต่ละคนอาจจะใช้โปรแกรมที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรทราคาที่เป็นแรงกิ้งมาให้ว่าสูงสุดไม่เกินเท่านี้ท่านก็ต้องไปดูว่าท่านอยากจะเลือกทำอะไรในโปรแกรมนั้นอาจจะขอเอ่อมี consult เฉพาะเรื่องนะคะแล้วก็ เอ่อเพื่อให้ได้อย.เตรียมเอกสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีค่ะตัวผลิตภัณฑ์ทดสอบตัวผลิตภัณฑ์ก็จะมีนะคะ ขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นของววทั้งหมดไม่เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ มาตรฐานผลิตภัณฑ์อาหาร การยืดอายุ การ อ่า เก็บคุณภาพสินค้า อันนี้เป็นบริการของววซึ่งก็ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าทางท่านผู้ประกอบการมีคำถามไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรมากนะคะ ก็ท่านวิทยากรได้ นำเสนอนะคะว่าบทบาทของสสวนะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะ ก็หลักๆก็คือเป็นการสนับสนุนการใช้บริการภาครัฐนะคะ เพื่อลดต้นทุนของผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการในเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐานการวิเคราะห์ทดสอบการขอใบอนุญาตหรือว่าการใช้บริการในการผลิตโปรโตไทป์ต่างๆนะคะ รวมถึงพัฒนาช่องทางการตลาดภายในและต่างประเทศ โดยการสนับสนุนด้านการออกอุดหนุนเรื่องของบูธนะคะ และอาจจะมีตัวโปรแกรมใหม่ๆ คือเรื่องของการพัฒนา ผลิตภาพและประสิทธิภาพทางธุรกิจนะคะ แล้วท่านก็แนะนำในส่วนของโครงการนะคะที่ส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ บี ดี เอส นะคะ ซึ่งเราได้แปะลิงก์นะคะสำหรับการเข้าไปเข้าไปศึกษานะคะ ดูข้อมูลหรือขั้นตอนนะคะ การเข้าสู่โปรแกรม บี ดี เอส นะคะ ในในแชทแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีคำถามมาทางช่องแชทนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคำถาม ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมีคำถามใส่เครื่องหมายยกมือไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์ให้ท่านนะคะ